สวัสดีจ้ะ
หลังจากไม่ได้มาหาปู่นานก็มาตามความฝันปู่งวด หลังออกพรรษานะครับ ช่วงหน้างานกฐินปู่น่าจะฝัน ดีแล้วนะครับ
ก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยฝันเท่าไหร่เนาะ ตั้งแต่ออกพรรษาอะไรมานี่ก็หลังจากที่สวด108ใต้ร่มโพธิ์ ก็ มีอยู่คืนหนึ่งที่ปู่ฝันเนาะ ฝันว่า ไม่รู้ว่า สถานที่ตรงนี้เขาจัดพิธีอะไรนะ ก็จะมีพระหลายรูป หลายรูปแต่นับไม่ได้เนาะแต่ก็มีผู้คนเยอะแยะมากมาย เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย แต่ทีนี้ปู่ก็ สังเกตดูว่าจะมี พระรูปหนึ่งเนี่ยร่างใหญ่มาก นะ ร่างใหญ่มาก แล้วก็จะมีปลูกเป็นกระท่อมเนี่ยเป็นเหมือนกับท่านจำเป็นสำนักอะไรแถวๆเนี้ยเยอะมากเลยแต่ละจุดแต่ละจุดก็จะมีพระมีเณร ท่านปฏิบัติอยู่ แต่ทีนี้ในนิมิตเนี่ยก็จะมีการจัดงาน เหมือนกับจะสวดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ศาลาเนี่ย ที่เราอยู่ทุกวันเนี่ย เป็นสองชั้นนะ ศาลาตรงนี้ เพราะที่จะมีพระ ท่านสายศีลนี่ จะเดินจากศาลาไปที่ต้นโพ มองไปที่ต้นโพนี่จะมีสบงจีวรเนี่ยห้อยเต็มไปหมด และท่านก็พาสวดนะท่านไม่ได้นั่งสวดนะจะพาญาติโยมหลายคนที่มาร่วมงานเนี่ย แต่ปู่ไม่รู้จักนะไม่รู้ว่า บุคคลที่เรารู้เนี่ยที่เห็นอยู่ในนิมิตเนี่ย มันไม่เคยรู้จักใครเลยสักคนนะปู่ก็ เหมือนเขาไม่เห็นปู่ด้วยซ้ำนะ ปู่ก็ถือจับสายสิญจน์จากต้นโพมาก็ขึ้นไป ที่บนศาลานี้จะเป็นสองชั้น แล้วท่านก็พาสวดมนต์แต่ก็คนที่ไม่สวดก็มีจะมีอยู่สองกลุ่ม ก็จะมี เขาเรียกว่าตู้เนาะ ตู้เก็บของเก่า ของโบราณของอะไรเนี่ยจะวางอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงนี้ หลังหนึ่งแล้วอีกหลังหนึ่งอยู่ทางนู้น อยู่ทาง รูปภาพขององค์พระนารายณ์ทางนู้นนะ ทีนี้ปู่ก็มองไปเขาก็จัดกัน 3-4 คนนะมีแต่ชายฉกรรจ์ทั้งนั้น แต่ก็น่าจะอายุเยอะแล้วล่ะหลายคนอยู่ ชายฉกรรจ์ช่วยกันจัดแล้วก็ ทางนี้จะจัดเรียบร้อยแล้วเหมือนโลงนะตู้นั้นเนี่ยคล้ายๆโลงที่หลวงปู่อยู่วัดไพรพัฒนาเนี่ย ตั้งอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะ แต่จะมีเหมือนไหแบบ นี้เยอะ อยู่ในตู้นั้นนะ
ค่ะ
นี่มีทั้งจีวรด้วย อยู่ ปู่ก็มองสังเกตดูก็ถามใครเขาก็ไม่พูดด้วยเหมือนเขามองไม่เห็นปู่ แล้วทีนี้ปู่มองเห็นไปทางนู้นจะมีอีกตู้หนึ่งจะวาง ยาวไปอย่างนี้แต่ตรงเนี้ยจะยาวมาอย่างนี้ ตู้มันมีอยู่สองตู้ นี่ปู่เห็นเขาจับองค์องค์กฤษที่ปู่รักษาศิษย์เนี่ยที่เคยรักษาลูกศิษย์ลูกหาที่เขามาแล้วก็ทำเป็นน้ำมนต์ไหลอาบอะไรให้ เขาวางจับองค์กฤษวางกับพื้นปู่ก็บอกว่าอ่ะ ทำไมวางของสูงอย่างนั้นไอ้ของสูงเนี่ยวางบนพื้นอย่างนั้นได้ยังไง แล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งองค์กฤษจะเป็นสีเงิน ยาว ปู่ก็เลยปล่อยจากการที่ว่าพระท่านยืนสวดอยู่นี่ปล่อยสายสิญจน์แล้วก็เดินไป ก็ไปต่อว่าเขาเนาะ ไปต่อว่า ท่านมาวางของสูงบนพื้นอย่างนี้ได้ยังไงรู้ไหมว่าสุขของเนี้ยมี อิทธิฤทธิ์ขนาดไหน เขาก็เฉย เขาก็พากันง่วนจัดอยู่นั่นน่ะเขาก็เหมือนก็ไม่ฟังเราเหมือนเขาไม่เห็นเราด้วยซ้ำเราก็ไปจับองค์กฤษมาทั้งสอง จับขึ้นมาแล้วก็ ยกชูขึ้นแล้วก็ยกมือเหมือนกับว่าขอขมา สักพักหนึ่งมันเหมือนภาพนั้นมันหายไปปุ๊บ เราก็ยังอยู่บนศาลานั่นแหละ ปู่ก็ตกใจตื่น พอตื่นมาเอ้า ลืมตาดูเอ๊ะ มันเหมือนจริงหรือมันไม่จริงกันแน่พอมองมาข้างนอกเนี่ยไฟที่ปู่เปิดไว้ตลอด ทุกคืนนะแต่มันดับอ่ะ มันอันนี้ปู่ตื่นมาแล้วนะ
ค่ะ
ปู่เลยออกจากที่นอนมาก็มาขยับดูปลั๊กไฟแต่ว่าทางอื่นนะเขาไม่ดับนะที่ตำหนักปู่ร่มโพเนี่ยก็ไม่ดับที่บ้านก็ไม่ดับอ้าวถ้าทำไมมาดับอยู่ตรงศาลา
ดับตรงศาลา
แล้วไม่เคยดับนะแต่คือหลังจากที่เราตื่นจากนิมิตมาเนี่ย มันดับพอดับปุ๊บก็เดินออกมาก็ไป ขยับปลั๊กไฟแล้วมันก็สว่าง
อืม
ก็เลยนั่งทบทวนดูว่าเอ๊ะฝันนี้มันคืออะไร ปู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฝันนี้มันแปลกแปลกแล้วมันคืออะไรแต่พระที่ท่านเป็นประธานพาสวดเนี่ยท่านจะสวดในสำเนียงของภาคเหนือนะ ออกทางแหล่
ค่ะ
เสียงลง แนวภาคเหนือเลยแล้วไม่เคยได้ยินพระสวดอย่างนี้เลย มาจากภาคเหนือเนี่ย องค์ใหญ่เลยไอ้รูปใหญ่รูปร่างท่านใหญ่แล้วก็จีวรท่านนี่เปล่งปลั่งมาก
ค่ะ
แต่ปากของท่านนี่ แดงแดง
ปากแดงแดง
ปากแดงร่างใหญ่ แต่ท่านนี่มีบารมีสูงนะ
อืม
แล้วก็ยืนสวดตรงกลางกันนั้นก็ญาติโยมก็จับสายสิญจน์
อายุปู่ประมาณเท่าไหร่เนาะค่ะอายุปู่
รวม อายุปู่นี่57แล้วนะ
57
ปีใหม่นี้ก็น่าจะ58
แล้วพระที่ว่ามาสวดด้วยองค์นั้นอะที่ว่าปากแดงๆอายุประมาณเท่าไหร่เนาะปู่
อันนี้ไม่รู้นะว่าอายุท่านเท่าไหร่แต่ดูแล้ว ปู่ประมาณว่านะ ประมาณน่าจะ60ขึ้นนะ
60ขึ้น60 กว่าเนาะ
ใช่ 60กว่าเนี่ย
บ้านเลขที่ตรงนี้อ่ะปู่
ตรงนี้ แต่ถ้าพูดไปแล้วก็มันก็62นั่นแหละ
62
62แล้วก็ ทับ ก็จะมีเลข9อยู่
มีทับด้วย
มีทับด้วย
62/9
แล้วถ้าฝันนี้ปู่ตีเป็นเลขอะไรปู่ตีไว้ยัง
ถ้า อันนี้เนี่ย ปู่มองไปแล้วถ้าฝันเห็นพระเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะมีเลข6กับเลข9นั่นแหละ
เลข6กับเลข9
เลข6เลข9นะ เพราะว่ามันมีประสบการณ์ถ้าฝันเห็นหลวงปู่ปุ๊บเลข9จะมาเลย
อืม
ถ้าเห็นพระนี่จะเลข9กับเลข9กับเลข6เนี่ย
ค่ะ
ไม่ขาดแน่นอน เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย ปู่คิดว่า ถ้าเกี่ยวกับ ถ้าพูดไปเนี่ยปู่จับองค์กฤษเนาะ
จ้ะ
องค์กฤษนี่มีอีกเล่มหนึ่งเป็นสีเงิน ยาวด้วยประมาณศอกหนึ่งเป็นสองเล่ม
เป็นสองเล่ม
เป็นสองมาแล้ว
ปู่ก็ประมาณว่าถ้าให้ปู่เนี่ย คิดถึงเลขมงคลเนี่ยองค์กฤษเนี่ยก็เป็น สิ่งของที่ มีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้วเนาะมันก็เป็นมงคลอยู่แล้ว
ค่ะ
สูงเนาะ
เพราะว่าเราใช้สร้างบารมีใช้ ช่วยเหลือผู้คนเนี่ย
จ้ะ
แล้วจะมีเงินมาอีกเล่มหนึ่งเนี่ยสีเงินมาอีกเล่มหนึ่งก็เป็นสองใช่ไหม
ค่ะ
เป็นสองก็ เอาเป็นว่าปู่
เอาคุณชอบแล้วกันครับปู่ เป็นให้ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเพื่อมีดวงสัมพันธ์ได้บุญด้วยกันครับ เป็นแนวทางให้แค่นั้น
มันจะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
ปู่สอง
องค์ที่สอง
องค์กฤษสอง
ครับปู่ฝันเห็นพระก็จะเป็นเลขอะไรครับปู่
เลข9นะ
92
ถ้าสามตัวก็จะเป็นเลขนี้
เป็นแนวทาง ตัวใหญ่ๆเลยครับ
นะ
ถ้าเป็นสองตัวสามตัว
ถ้าตัว ถ้าสองตัวเนาะอันนี้สามตัวเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นสองตัวเนี่ย นี่เนาะ
ครับปู่ขอบ้านเลขที่ที่นี่ด้วยตรงนี้ด้วยปู่เพื่อ
บ้านเลขที่มันก็ตรงกับที่ปู่ตีพอดีเนาะ
ทำพิธีด้วย ครับ
62/9
บ้านเลขที่เนาะ อายุปู่57เนาะ
เนี่ย ลูกปู่ก็57นะ57
ประมาณ
แต่ตัวนี้ ปู่คิดว่าองค์กฤษสองเล่มเนี่ย เพราะว่าปู่จับเนาะทั้งสองข้างเลย จับมันก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะแล้วก็องค์ท่านเนี่ยสององค์เนี่ยองค์กฤษเนี่ยก็สองเล่ม ก็ประมาณนี้เนาะ
เลขประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
เมื่อวันที่16พฤศจิกายน2566ก็ไม่เคยฝันแบบนี้นะปู่
ปู่ไม่เคยฝันนะมันเหมือนว่ามัน
มันจริงมาก
เหมือนจริงมากมันเราทับซ้อนกันอยู่ตรงนี้ เหมือนว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ทับซ้อนเราอยู่เราก็ทับซ้อนเขาอยู่
แล้ว ศาลาก็วาดภาพ แต่ละรูปแต่ละ วาดจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เสร็จก็ถ้าพูดว่าเสร็จเรียบร้อยในช่วงของฝั่งนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้เรายังจะต้องต่อเติม
ครับ
แล้วก็จะมีการ ฉาบปูนแล้วก็จะมีการฉาบปูนตรงนั้นเต็มแล้วก็จะมีการลงรูป
แต่
เทวดา
ครับถ้าเป็นงบประมาณ
ในการรักษา
ถ้ามีโชคมีลาภด้วยกันก็จะเติมทำต่ออีกนะครับ
ใช่ก็ตรงนี้ก็ยังข้างหน้าเนี่ยก็ยังไม่เสร็จเหมือนที่เราเห็นกันนะเนาะ ก็ปู่ก็ไม่มีงบก็หยุดอยู่แค่นี้เนาะถ้าเกิดว่ามีงบปู่ก็ทำต่อถ้าเกิดว่าลูกหลานมีจิตศรัทธา
ถ้า
ในการที่ปู่ได้ปฏิบัติตรงนี้แล้วก็หาแนวทางในเรื่องการเชื่อมสัมพันธ์พลังจิตต่อภูมิวิญญาณตรงนี้ ท่านให้โชคให้ลาภ ให้ลูกหลานได้อยู่ดีมีสุขได้มีเงินมีทอง ถ้าลูกหลานเนี่ยมีจิตศรัทธาที่จะร่วม ที่จะสร้างศาลาให้แล้วเสร็จ ในการต่อเติมตรงนี้ มันก็ เมื่อท่านเปิดให้เนาะหลวงปู่ท่านเปิดให้ก็ย่อมที่จะเป็นไปตามที่ปู่คิดอะเนาะ ตามที่เรา คิดไว้อะนะเนาะ
ถ้าบุญสัมพันธ์ปู่บอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นสองชั้น ใครทำบุญน่าจะได้บุญสองชั้นนั่นเองครับ
ใช่
เพราะว่า
เพราะว่าในนิมิตปู่เนี่ยหลังสองครั้งแล้วนะ ศาลาเนี่ย จะไม่ได้มีชั้นเดียวเลย จะเห็นเป็นสองชั้นตลอด ครั้งก่อนที่จะมาสร้างนี่ก็เห็นก่อนแล้วเป็นสองชั้น แต่ในรูปแบบของเราเนี่ยที่ทำเนี่ย ก็คือในหลักความเป็นจริงในเมืองมนุษย์เนี่ย มันไม่มีอะไรใหญ่เท่ากับว่าเราต้องมีทุนใช่ไหมถ้าไม่มีทุนเราจะทำสองชั้นน่ะ มันก็ทำไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีทุนเนี่ยเราก็สามารถทำตามที่นิมิตเห็นได้ แต่อันนี้ท่านมาตอกย้ำอย่างนี้แล้วเนี่ยในที่ปู่เล่าให้ฟังเนาะว่า ตรงเนี้ย มันไม่ใช่อยู่แค่ชั้นเดียว
สองชั้น
ใช่ เพราะว่าท่านสวดเนี่ยดูเหมือนว่าสายสิญจน์เนี่ยจะไปอุ้มเอาต้นโพแล้วก็ สายสิญจน์จะลงไปที่พื้นดินด้วย ไปแตะพื้นแม่ธรณีด้วย ปู่ก็คิดว่ามันอะไร คิดไม่ถึงคิดไม่ออกว่าท่านคืออะไรมันคืออะไร ที่นิมิตแบบนั้นแล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่ฝันอะไรอีกเลย เลยปู่ก็นั่งนอนอยู่บางทีก็นั่งภาวนาจิตก็ไม่เห็นอะไร
ครับเอาเป็นโชคลาภเลขมงคลที่ปู่ให้กับประมาณนี้ FC ด้วยก็ได้ทำบุญต่อบุญด้วยกันนะครับประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้แหละเนาะ ต่อบุญต่อกุศลด้วยกัน
แล้วก็ที่เห็นอยู่บนนี้คือกฐินวัดไหนนะปู่
วัดของพระอาจารย์หลวงพ่อยาวัดสังคนเนาะ
ให้ปู่ถือ คืออ่านให้หน่อยวัดบันนะครับวัดหลวงพ่อยานะครับ
หลวงพ่อยาเนาะอันนี้คือกฐินหลวงพ่อยา
วันที่
วันที่26วันที่26พฤศจิกายน เดือนนี้แหละเนาะ
หลวงพ่อยาเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่มาเปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นพระอาจารย์ที่ปู่ได้ไปรับขันกับองค์ท่านกับปู่ท่านหลวงปู่ท่าน มาปฏิบัติ ตลอดมาเข้าปีที่5ที่6แล้ว
ครับหลวงพ่อยา
ท่านก็มาเปิดแล้วก็มา
วัดสังฆมงคลนะ
วัดสังมงคล
วัดสังฆมงคลอยู่
ตำบลตะออง
ตำบลตะอง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
เจอกันวันที่26
26
เดี๋ยวทางแอดก็จะได้ไปด้วยนะครับไปทำบุญ9วัดที่วัด หลวงพ่อยานะครับ
ตอนนี้จะเป็นถังของเครื่องสังฆทานเนาะ
อัน นี้เป็นสังฆทานของปู่ที่
แต่ว่า ถัง ทางวัดเนี่ยไม่มีเนาะ
เขาก็เลยปู่เอาของคนอื่น
เอา ถังสังฆทาน
มาใช้ก่อน
มาใช้ก่อน
ไม่มี
<laughs> เพราะว่า
อันนี้ไม่ใช่ชื่อทางวัดนั่นนะครูเนาะ
ไม่ใช่ชื่อทางวัด
ก็เป็นสังฆทานเอามาไว้ก่อน ใครจะร่วมบุญก็
ก็ขอเชิญเนาะ
เชิญมาต่อบุญกับปู่ก็ได้เด้อที่
ต่อบุญกับปู่อันนี้ก็น้อง คุณครูเนาะคุณครูพิมพ์เนี่ย ท่านก็ร่วมบริจาคมาแล้ว 500ในบุญกฐินที่จะนำไปทอด
ครับ สาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ
ที่วัดหลวงพ่อยา นะ
ทางทิศพันธ์ก็จะมี ของไปชุดหนึ่งแล้วก็ปัจจัยพระไตรไปร่วมงานด้วยในวันนั้นนะครับที่26เดี๋ยวไปกับคณะปู่ด้วยกันนะครับ ขอเชิญชวนด้วยนะครับแล้วก็เลขก็ประมาณนี้นะปู่เนาะ
ประมาณนี้แหละ
เลขมงคลนะครับ FC นะครับเพื่อจะได้ทำบุญกฐินด้วยกันนะครับสาธุสาธุ ชอบสุดๆก็คือ629นะครับ3ตัว แต่ก็อย่าลืมนะครับ
อายุ
29นะครับอย่าลืมตัดเอากันแล้วกันนะ อายุปู่ก็57แต่ว่า72นี่คือ
องค์กฤษเนาะ
องค์กฤษมี2องค์
มีสององค์
2องค์
ปู่ก็จับทั้งสองข้างนะ
จับสองข้างนะครับ 72 ก็อย่าลืมนะครับ
จับทั้งสององค์ ชูขึ้น
โอเคครับ ลำลากันไปขอบคุณปู่มากครับผมขอบคุณปู่ครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ